สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เวิ้งพามาฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะ ดูลักษณะน่าตื่นเต้นมากเลยเนาะ เวิ้งจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษที่อเมริกากันนะคะ แล้วก็คำที่เราใช้ผิดมาโดยตลอดเลย แล้วก็เวิ้งก็ใช้ผิดด้วยนะ ตอนคุณครูสอนเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนหรอกเด้อ แล้วก็คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่พอมาเรียนภาษาอังกฤษเองนี่ก็คือ เฮ้ย รู้งี้กูน่าจะตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกแล้วเนาะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ แล้วก็คือเราก็ได้มาเรียนที่นี่แล้วเราก็เราเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะคะทุกคน การออกเสียงตัวภาษาอังกฤษนะคะที่ถูกต้องนะคะ เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยนะคะว่าเราออกเสียงแบบนี้แบบนี้และแบบนี้นะคะ การออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ และการพูดภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนถ้าใครไม่เข้าใจหรือใครแบบไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เขาคิดว่าเฮ้ยเรากระแดะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> เราแบบพูดแบบกระแดะหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่อันที่จริงมันออกเสียงแบบนั้นจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้กระแดะอะไรเลยนะคะ ทุกคนคือมันต้องออกเสียงแบบนี้จริงๆอะ่ะ วันนี้เราเอาตัว V ก่อนนะคะ ทุกคนไม่ใช่ V นะคะ ทุกคนดูปากเวิร์กนะคะ เราจะเอาฟันนะคะข้างหน้าเนี่ยนะคะมาไว้ตรงริมฝีปากตรงนี้นะคะ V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  นะคะ ตัว V นะคะทุกคน ซึ่งเราเข้าใจมาโดยตลอดนะว่าเราต้อง V V นะคะทุกคน ดูปาก never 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 everyone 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 ไม่ใช่ everyone นะทุกคน over อ่ะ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  over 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 voice voice นะ voice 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 driver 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 นะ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  driver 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 forever forever เดี๋ยวตีเลยนะ พูดไม่จำ forever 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 อ่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนลองไปฝึกกันดูนะคะ อันที่จริงมันก็มีหลายคำนะคะ ที่มันมีตัว V ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเวิร์นก็หยิบมาไม่หมดนะคะ เอามาให้ดูแค่เป็นตัวอย่างนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนตัว V นะคะ ต้องเอาฟันนะคะ มาไว้ตรงริมฝีปากนิดนึงนะคะ ทุกคนเวิร์นเชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ขนาดเวิร์นเรียนไม่จบเวิร์นยังพูดภาษาอังกฤษได้เลยอะคิดดู ใครๆก็พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนฝึกฝนนะคะ แล้วก็ตั้งใจตอนแรกเวิร์นก็ไม่รู้เหมือนกันเวิร์นก็จำไอ้ลืมบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเวิร์นก็คิดว่าอ๋อมันต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้มันต้องออกเสียงแบบนี้แบบนี้ทำทำไปเดี๋ยวมันก็เป็นเองนะคะ ทุกคนอยู่ๆไปหรือเราฟังนะคะฟังเยอะๆฟังเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนทุกคนก็สามารถพูดได้นะเวิร์นเชื่อนะ ตอนนี้เวิร์นไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้านะคะ เวิร์นจะเอาการฝึกภาษาอังกฤษมาให้ทุกคนได้ฝึกกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ